เงิน 70,000 กว่าบาทที่มันหายไป หรือเพิ่มขึ้น มันคุ้มกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าถ้วยกาแฟขึ้นมาเตือนเรานะครับ ว่าเราเนี่ยขับรถมีการเขาเรียกว่าคุณง่วงอ่ะคุณควรไปนอนได้แล้วนะครับเบอร์ 15 เบอร์ 15 เบอร์ 10 มันจะมีให้เลือกเลยนะครับคันหน้ารักษาระยะห่างไม่มีแบบนั้นนะมันจะมีฟิลบอกเบอร์ 20 นะครับบันไดไม่เหมือนกันแหนบ 6 แผ่นบรรทุกได้ 900 กว่าแค่นั้นเอง ข้างหน้ามันเนี่ยมันจะไม่มีกล้องมีอะไรมันคือรถดิบๆ สวัสดีครับผม Max นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับประจำโชว์รูมรามอินทรากม.7 ที่นิวเอล่าแห่งนี้นะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าท่านเนี่ยมาพบกับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ขวามือนะครับราคา 1,265,000 บาทนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็น FX4 Max นะครับราคา 1,189,000 บาทนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะทำความรู้จักมาเนี่ยสองตัวนี้มันราคาห่างกันอยู่ที่ นะครับ 76,000 บาทนะครับ 76,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 76,000 บาทที่เสียไปเนี่ยแล้วได้ FX4 Max ขึ้นมาเนี่ยหรือเพิ่มแบล Wildtrak ขับ 4 เนี่ยนะครับมันคุ้มค่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวเชิญรับชมนะครับผม โอเคครับแล้วก็ผมจะพาไปชมนะครับเป็น Wildtrak นะครับราคา 1,265,000 บาทครับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเบื้องต้นนะครับ2คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เท่ากันนะครับทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับเป็น เครื่องยนต์ 2.0 เป็นเทอร์โบคู่นะครับให้แรงบิดที่ 500 นะครับแล้วก็แรงม้าเนี่ย 213 แรงม้าเท่ากันทั้ง 2 ตัว เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดู Wildtrak ก่อนนะครับเอาที่มันมีออปชันเยอะก่อนแล้วกันนะ Wildtrak เนี่ยนะครับเป็นไฟใบเหมือนกันนะครับสูงต่ำในหลอดเดียวกันมี daylight ให้นะครับแต่โคมตรงนี้จะเป็นสีดำนะจะไม่ใช่สีเงินนะครับข้างในเนี่ยเป็นเลนดำหมดเลยนะจะไม่ใช่เลนสีเงินนะครับเหมือน FX4 Max นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับกระจังหน้าจะเป็นรังผึ้งชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเลยนะครับทั้งรังเลยนะครับ คือเวลาเปลี่ยนชุดกระจังหน้าถ้าเป็นชุดเดิมเนี่ยเราจะยกทั้งหมดออกมาก็ได้นะครับหรือจะยกแค่ในส่วนของตัวแค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับกระจังหน้าเหมือนกันแล้วโลโก้ไม่เหมือนกันแล้วนะครับปี 2021 เป็นสีดำแบบนี้นะครับทีนี้ ห้องเครื่องอะไรก็ แทบจะไม่ต่างกันนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับในส่วนห้องเครื่องนะครับแล้วก็ผมจะบอกลูกค้าด้วยนะครับเรื่องของการซื้อรถนะครับเราจะกลัวเป็นรถปีใหม่ปีเก่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าดูตรงไหนนะเผื่อบางคนเขากลัวเรื่องนี้ว่าเราเอารถย้อมแมวมาขายลูกค้าหรือเปล่านะครับแล้วก็เบื้องต้น Wildtrak จะมีเรดาร์นะครับอย่างแรกก่อนเลย มันจะมีเรดาร์อยู่ด้านหน้า เรดาร์ทำงานคู่กับกล้องด้านหน้ารถนะครับอันนี้คือเรดาร์อ่ะแล้วก็กล้องหน้ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปชมกล้องหน้าจะมีกล้องหน้าให้1ตัวนะครับ มันไม่ใช่กล้องบันทึกนะครับ ลูกค้าบอกว่า กล้องบันทึกหน้ารถไม่ใช่นะมันเป็นกล้องที่ใช้ทำงานร่วมกับ lane keeping ระบบตรวจจับ ทุกอย่างที่มันช่วยให้รถหยุดหรือว่าทำงานด้วยการ Adaptive Cruise Control ที่เป็นตัวจับ ระยะห่างจากคันหน้านะครับตัวนี้ปัญหามีไหมปัญหามีนะครับปัญหามีก็ถ้าตรงนี้มันเกิดสกปรกนะครับมันก็จะทำให้การมองเห็นเนี่ยมันน้อยลงมันก็เลยมีเรดาร์ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อ เอาง่ายๆคืออันนี้ไม่เห็นแต่เรดาร์ยังทำงานอยู่นะครับบางรุ่นก็จะมีแค่กล้องอย่างเดียวถ้าตรงนี้สกปรกก็จะใช้งานไม่เสถียรแล้วนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับทีนี้ในรถ เราเข้ามาในรถนะ ด้านข้างนะครับ เขาจะเขียนว่า bi-turbo เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อเดิมเป็นขอบ 18 นะครับของ Wildtrak ขอบ 18 นะครับ ระบบช่วงล่าง ก็เป็นแบบ มีแหนบนะครับเป็นแหนบนะครับเหล็กกันโคลงเหมือนกันนะครับทีนี้พอเราเข้ามา ข้างๆที่เราเห็นนะครับตัว Wildtrak ก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือใช้ระบบสัมผัสเวลาเราเดินมาใกล้รถแล้วก็มือแปะมันก็จะล็อกหรือปลดล็อกให้เราได้นะครับก่อนไปข้างในอ่ะบันไดก็ไม่เหมือนกับ FX4 Max นะเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับไม่เหมือนกับ FX4 Max จะเป็นบันไดแบบพลาสเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับพลาสติกอะไม่ใช่เหล็กเหมือนของตัว FX4 Max นะครับเหล็กจะเป็นแค่เหล็กขาข้างล่างนะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับแหนบมีแค่5แผ่นนะครับไม่ได้มี6แผ่นเหมือน FX4 Max เดี๋ยวก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนนะ แหนบเนี่ยนะครับของ Wildtrak มีแค่5แผ่น แต่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะกว่า FX4 Max นะครับ FX4 Max มีแหนบ6แผ่นนะครับ6แผ่นนะ FX4 Max แต่รับน้ำหนักได้แค่982กิโลนะครับแต่ Wildtrak มี5แผ่นแต่รับน้ำหนักได้1ตัน3นะครับลูกค้าฟังดีนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับแหนบน้อยกว่าแต่รับได้เยอะกว่าเพราะอะไรเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงแล้วก็ด้านหลังนะครับมี roll bar แบบนี้ให้นะครับเป็น roll bar แบบเขาเรียกว่า sport bar นะครับ sport bar ก็คือจะเป็นแบบอย่างนี้แหละมันจะไม่ใช่เหล็กนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็ไม่เหมือน FX4 Max นะครับจะเป็นรมดำทั้งหมดมีดำๆอย่างเงี้ยแต่ FX4 Max ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินเงินเป็นเงินเงินแบบนี้เลยแล้วยาวไปถึงนี่เลยไทย FX4 Max นะ ฝาท้ายมีแบบผ่อนแรงให้เห็นไหมเป็นตัวผ่อนแรงให้นะครับผ่อนแรงให้แบบนี้นะครับแล้วก็มีจุดชาร์จไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญมันมีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหมกล้องมองหลังมีมาให้ ถามว่า FX4 Max ไม่มีกล้องมองหลังแล้วพี่ติดกล้องมองหลังได้ไหมติดได้นะครับผมสามารถติดได้ก็ติดแบบนี้เลยเป็นโลโก้แบบนี้แล้วก็เอากล้องมองหลังใส่ข้างล่างเราติดให้มีให้หมดนะครับเซ็นเซอร์ถอยก็มีให้นะครับ4จุดนะครับรุ่นนี้นะครับ ข้างหลังนะ เป็น drum ข้างหน้าเป็น disc นะครับหน้า disc หลัง drum นะครับอ่ะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่ากลัวเป็นรถปีเก่าปีใหม่นะครับ ของเราเห็นไหม Gate release on นะครับก็คือเป็นรถที่ออกมาจาก gate ก็คือประตูโรงงานนะครับ 2021 เดือนมกราวันที่ 22 เวลาตีซะว่าเที่ยงคืนนะครับมาถึง dealer เราก็ตีว่ากุมภานะครับอ่ะทีนี้พอเราเปิดขึ้นมาบนรถสิ่งที่เราเจออย่างแรกของ Wildtrak นะครับ แผงประตูเห็นไหมครับ เป็นสีดำตัดแบบคล้ายๆ Kevlar แบบนี้นะครับแล้วก็มีหนังเย็บด้ายสีส้มแบบนี้ให้นะครับอ่ะเราก็เดินขึ้นมาอีกเจออีกแล้วอันนี้อะไร เป็นไฟนะครับมันจะเป็นไฟเวลากลางคืนจะมีไฟขึ้นนะครับ Ford Ranger Wildtrak จะมีให้นะครับ XLT จะไม่มีนะครับ FX4 Max ก็ไม่มีนะครับพอเราขึ้นมาบนรถเสร็จปุ๊บนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปทีละจุดเลยนะ ด้านหน้านะครับคอนโซลเป็นหนังเป็นแบบสีส้มพวงมาลัยก็มีสีส้มอะไรติดขึ้นมานะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้ผมเรียกว่าแบบว่าสี่ก้านแล้วกันนะครับสี่ก้านจับได้หลายรูปแบบจับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเบื้องต้นก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้ทั้งคู่นะครับและที่สำคัญ Wildtrak มีเบาะไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเห็นไหม เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ FX4 Max ไม่มีเบาะไฟฟ้ามาให้นะครับ อ่ะทีนี้พอผมขึ้นมาบนรถเนี่ยนะครับ ผมกดสตาร์ทให้ดูนะ เป็น push start เหมือนกันนะเพราะมันเป็นกุญแจตัวเดียวกัน เมื่อเข้ามาในรถนะครับสิ่งที่ผมเจอใน Wildtrak ที่มันมีฝั่งขวามือนะครับ มันจะเป็นตัว lane keeping นะครับมันจะติดอยู่ตรงพวงมาลัยก็คือ เรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อผมกดฝั่งขวานะครับมันก็จะมีตัวรูปเลนขึ้นมาแบบนี้นะครับเวลาที่เราขับรถโดยเราไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะมันก็จะสั่นที่พวงมาลัยด้วยนะครับ FX4 Max ไม่มีนะครับแล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control นะครับใช่ไหมจะรักษาระยะห่างเราเลือกระยะห่างเลยจะห่างจากคันหน้ากี่เส้นนะครับจะมีเส้นให้เลือกนะครับเส้นจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็นเส้นๆเราก็เลือกได้ว่าอยากรักษาระยะห่างเท่าไหร่มันก็จะขับให้สมมติคันหน้าเราเลือกไปที่2-2เราตั้งความเร็วไว้120นะครับถ้าคันหน้าเขาวิ่ง100เดียวเราก็วิ่ง80ระยะห่างประมาณ2ขีดนะครับถ้าคนเคยขับจะรู้ว่า2ขีดมันเท่าไหร่เนาะถ้าเขาไม่อยู่หน้าเราเราก็วิ่งไป120ขึ้นไปเหมือนเดิมที่เราตั้งไว้นะครับซึ่งระบบตัวนี้รถใหม่ๆทุกรุ่นทุกค่ายก็จะมีมาให้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับส่วนภายในห้องโดยสารนะครับของ Wildtrak นะครับ มันจะดำหมดเลย ดำทุกสิ่งทุกอย่างดำทั้งหมดเลยรวมถึงหน้าด้วยเนี่ยนะครับดำด้วย นะ <laughs> ครับ แล้วก็ Wildtrak นะครับ จะมีปุ่มที่เพิ่มมาให้นะครับที่ FX4 เขาไม่มีดีกว่านะครับ ตัวนี้เห็นไหม Parking มันไม่ใช่ปุ่ม Parking Sensor นะอันนี้เป็นการปุ่ม ปิดเซ็นเซอร์หน้า Wildtrak มันจะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ4ก็คือเป็นจอดเองอัตโนมัตินะครับก็คือมันจอดเองอ่ะเลียบข้างทางมันก็จอดให้เองนะ 70,000 บาทลูกค้าหาเงินติดตั้งได้เองไหมลองคิดดูนะไม่น่าได้นะครับโอเคแล้วก็มาระบบเกียร์นะครับเกียร์ก็เหมือนกันนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์10 speed เหมือนกันนะครับ10 speed 10 เกียร์นะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ตรงหน้าคอนโซลเนี่ย FX4 Max อ่ะมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม winch เพิ่ม winch ขึ้นมานะครับให้เราไว้ติดตั้ง winch ตัวลากจูงตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องที่มันเป็นกล่องของกล้องเมื่อกี้แหละนะครับกล้องเมื่อกี้แล้วก็มีสาย USB ให้เสียบตรงนี้ด้วย ซึ่ง FX4 Max ก็ไม่มีนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Wildtrak ระบบความปลอดภัยมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องของเวลาที่เราขับแล้วเรามีการเริ่มเป๋ไปเป๋มาแล้วนะครับ มันก็จะมีรูปถ้วยกาแฟขึ้นมาเตือนเรานะครับ ว่าเราเนี่ยขับรถมีการเขาเรียกว่าคุณง่วงอ่ะคุณควรไปนอนได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัว Wildtrak ที่ผมชอบมากก็คือเวลาที่เราลงรถไปเนี่ยเราไม่ต้องดับเครื่องนะ แฟนอาจจะนอนอยู่ด้านข้างนะครับ เราลงไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องดับเครื่องเราหยิบรีโมทลงไปด้วย เรากดปลด ล็อกประตูได้เลย ประตูก็จะล็อกอยู่เครื่องไม่ดับนะครับแฟนก็นอนในรถเราก็ไปซื้อของในเซเว่นไปนี่คือข้อดีนะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาแล้วไปเสียบข้างรูประตูเหมือนบางรุ่นนะครับ อันนี้ก็ควรจะรู้อยู่นะว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ส่วนกระจกก็เป็นตัดแสงให้อัตโนมัติเหมือนกันแอร์ก็เป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะครับ เลือกได้นะครับ อันนี้ 20 องศา อันนี้ 22 องศา ผมเป็นคนขี้ร้อนนะ สมมุติผมก็เอาสักนี่ 19 18 องศานะ ไอ้คนข้างๆมันขี้หนาวก็ปาเข้าไปเลยเนี่ย สุดได้เท่าไหร่นะ เห็นไหม27 28 องศาเอาไปเลยนะครับ เลือกเอาซ้ายขวาไม่เหมือนกัน แล้ว Wildtrak ก็มีระบบตกแต่งห้องโดยสาร เป็นการเลือกไฟห้องโดยสาร ambient light ได้นะครับ เห็นไหมมีสีให้เลือกได้นะครับนะ ทีนี้นะครับ อย่างอื่นมันก็ ไม่มีอะไรที่จะไอ้นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู FX4 Max กันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้เรารีวิว Wildtrak ไปแล้ว เรามาดูเจ้า FX4 Max กันบ้างนะครับ ราคาถูกกว่าเขาประมาณ 70,000 ที่ผมบอกแหละนะครับ 70,000 เท่าไหร่นะ เศษก็ประมาณ 76,000 บาท 76,000 บาทนะครับ ที่ถูกกว่านะครับ กระจังหน้าให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวพวก อะไรพวกนี้ไม่มีเลย อีกอย่างหนึ่งนะ FX4 Max ไม่มีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ไม่มีนะครับ เปิดไฟสูงอัตโนมัติไม่มี เพราะมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่มันจับความเคลื่อนไหวพวกนั้นนะครับ ไม่มีเรดาร์ไม่มีอะไรเนี่ยมันจะจับเปิดความเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ คือข้างหน้ามันเนี่ยมันจะไม่มีกล้องมีอะไร มันคือรถดิบๆนะครับ ที่เอาไว้เข้าป่าเข้าอะไร ลูกค้าถามว่า winch เนี่ยมันต่อยังไงนะครับ winch ต่อตรงไหนกล่องไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ การต่อ winch ของ FX4 Max นะครับ ก็จะต่อเข้ากล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้จะมีฟิวส์อยู่นะครับ เป็นกล่องฟิวส์ของ winch นะครับ ที่เราจะต่อ winch เข้าไปนะครับ นะเห็นไหมมันจะมีฟิวส์บอกเบอร์ 20 เบอร์ 16 นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าปุ่มไหนเบอร์อะไรยังไงนะครับ เวลาไปต่อ winch สายลากจูงอะไรทั้งหลายนะครับทีนี้พอเรา ดูรถเสร็จกระจังหน้ามันก็เป็นเหมือนนี้นะ จะไม่อธิบายมากนะครับ โคมไฟหน้านะครับ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันจะมีสี เงินเงินเข้ามาด้วยนะครับ มีสีเงินเงินแบบนี้เข้ามาด้วย นะครับ ทีนี้มาดูด้านข้างเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นซุ้มล้อมาให้จากโรงงาน บางคนบอกไอ้นี่เซ็นเซอร์ถอยมันมีนะครับแต่มันมีเฉพาะตัวที่ขายที่ออสเตรเลียเมืองไทยไม่มีนะครับก็ค้างไว้อย่างนี้แหละนะครับมันไม่ใช่เซ็นเซอร์ถอยนะผมบอกไว้ก่อนมันติดมาอย่างนี้เลยแต่มันไม่ใช่เซ็นเซอร์หน้ารถอะเอาง่ายๆเซ็นเซอร์ถอยอะไรเหมือนกันแหละมันไม่ใช่เซ็นเซอร์หน้ารถไม่ใช่สุดเซ็นเซอร์เลยคือมันติดมาจากโรงงานเพราะที่ออสเตรเลียมีแต่ที่ไทยอ่ะมันไม่มีนะครับยางนะครับ ให้เป็น BF Goodrich นะครับ All Terrain นะครับ BF Goodrich ตัวนี้นะครับเป็นขอบ17นะครับตัวนี้265 70นะครับ265 70แต่ถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ย ยางเดิมอ่ะมันเป็น265 60 ขอบ18ไม่เหมือนกันอีกนะครับ มาด้านข้างที่เห็นละนะครับ กระจก สีไม่เหมือนกันนะครับสังเกตดีๆ สีไม่เหมือนกันนะครับลองดูนะ ฝั่งนี้ FX4 Max สีแบบนี้นะครับ Wildtrak จากโรงงานสีแบบนี้นะครับ ผมบอกกันนะว่า2คันนี้ทำจากคนละโรงงานกันนะครับ ทำคนละโรงงานคันนี้ทำที่ AAT นะครับก็คือ Auto Alliance ส่วนคันนี้นะครับทำที่ FTN นะครับก็คือ Ford Thailand นะครับ ไม่เหมือนกันนะทำคนละที่ Ford แล้วเขาจะทำพวกรถที่เป็นแบบพวก Raptor Mustang นะครับที่ทำเกรดส่งออกเลยนะครับ มือเปิดก็คนละสีเห็นไหมมันก็จะสีเดียวกับกระจกเนี่ยมันจะไม่ใช่ดำแต่ว่าแท็กเนี่ยมันเป็นแบบดำๆอย่างนี้เลยไม่เหมือนกันบันไดนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับบันไดไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ชอบบันไดไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน อ่ะ พอเราเข้ามาอีกด้านหลังนะครับ ที่บอกอ่ะ F4 Max มันมีแหนบ6แผ่นแต่ Wildtrak มันมีแหนบ5แผ่นแต่แหนบ5แผ่นสามารถบรรทุกได้ 1.3 ตันแหนบ6แผ่นบรรทุกได้900กว่าแค่นั้นเองนะครับไม่ถึงตันนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นโช้คอัพแก๊สนะครับมันต้องใช้เรื่องของความนุ่มนวลนะครับแหนบมันเยอะก็จริงแต่มันไปช่วย ซับในแรงกระแทกนะครับแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ว่าแบบตัวบรรทุกโดยตรงนะครับซึ่งคงไม่มีใครเอา FX4 Max ไปบรรทุกแบบ หนักเป็นตันๆนะครับเพราะการใช้งานก็คนละประเภทกันคนที่ซื้อ FX4 Max ก็เป็นคนละประเภทกับคนที่ซื้อ Wildtrak นะครับเป็นคนละแบบกันเลยนะครับถามว่าเอา Wildtrak ไป ใส่ฟ็อกได้ไหมได้นะครับแต่ว่าถ้าฟ็อกแบบนี้จะไม่มีขายด้านนอกจะมีเฉพาะฟ็อก DSC นะครับแถวรามอินทราที่ผมอยู่เนี่ยก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะร้านดังด้วยนะครับที่ผมดูก็ประมาณแสนนะครับมีแสนขึ้นนะครับส่วนด้านหลังไม่มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังไม่มีเห็นไหม แต่ว่าติดได้ไหมติดได้ฝาท้ายผ่อนแรงผ่อนแรงไหมไม่ได้ผ่อนนะครับหนักตายเลย นะครับ ตัวชาร์จไฟด้านหลังมีไหมไม่มีนะครับ Wildtrak มีที่ชาร์จไฟด้านหลังเห็นไหม Wildtrak จะมีที่ชาร์จไฟด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมตรงนี้ แต่ FX4 Max จะไม่มีนะครับพอเราขึ้นมาบนรถ FX4 Max นะครับ สิ่งที่เราเจออย่างแรกเลย ไม่มี ที่ Wildtrak มีนะครับ scuff plate ไม่มีขึ้นมาบนรถปั๊บ อ่ะ ก่อนขึ้นเนี่ยเบาะไม่เหมือนกันด้วยนะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบ Alcantara นะครับตรงนี้จะเป็นแบบ Alcantara เป็นไงก็เป็นนุ่มๆอย่างเงี้ยคล้ายๆสักหลาดโต๊ะสนุกอะนะครับถ้าเราไม่ผิดก็ประมาณนี้เห็นไหมข้างหน้าสกรีนด้วย FX4 Max ข้างบน นะครับสกรีนด้วย FX4 Max นะครับ พอเราขึ้นมาบนรถนะครับ สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกันเลยนะครับก็คือ ด้านบนมันเป็นสีขาวหมดเลย สีขาวหมดเลยอาจจะไว้ให้เวลาแบบเราเขียนยันแล้วมันชัดขึ้นไงเขียนยันให้อาจารย์เขียนยันแล้วชัดขึ้นนะครับไม่ใช่สีดำแล้วก็มี winch ที่ผมบอก winch นะครับ winch นะครับแต่ละช่องเนี่ยค่าจะไม่เท่ากันนะต้องใช้ช่องนี้ก็คือฟิวเบอร์20นะครับเบอร์15เบอร์15เบอร์10มันจะมีให้เลือกเลยนะครับลูกค้าต้องไปเลือกเอานะครับ ไอ้พวกนี้เขาไว้ใช้เวลาที่เราแบบไปต่อ winch อะลากจูงนะครับพวกไฟสปอตไลท์เวลาเข้าป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้หน้าจออะไรเหมือนกันไหมนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอเหมือน Wildtrak เลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับขึ้นมาบนรถนะหน้าจอเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็พวงมาลัยเห็นไหมพวงมาลัยก็จะไม่มีตรงปุ่มนี้ให้กดแล้วไอ้ปุ่มที่แบบ เวลาเราเบี่ยงเลนออกนอกเลนนะครับหายไป 70,000 บาทคุ้มไหมล่ะนะครับ ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ Cruise Control ก็เป็น Cruise Control แบบปกตินะครับก็ปกติเลยอ่ะไม่ใช่ Adaptive ก็คือกดใช้ Cruise Control ล็อกความเร็ว120ถ้าเราเหยียบเบรกก็ยกเลิกการทำงานอะไรประมาณนี้ไม่ได้ตามคันหน้ารักษาระยะห่างไม่มีแบบนั้นไม่มีระบบออกนอกเลนไม่มีแล้วนะครับแต่มีระบบล็อกความเร็วก็มีเหมือนกันล็อกความเร็วไว้ที่30ก็เหยียบก็ไม่เกิน30พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้แค่นั้นนะครับส่วนไฟสูงก็ไม่ใช่ไฟสูงออโต้แล้วนะครับไม่ใช่ไฟสูงออโต้ไม่เหมือนกับของตัว Wildtrak นั่นเองนะครับส่วนมาของหน้าจอนะครับหน้าจอมันก็จะเห็นไหม ปุ๊บ ตัวนี้มันจะไม่มีอย่างหนึ่งที่มันหายไปก็คือไม่มีระบบตกแต่งห้องโดยสารไม่มีแล้วนะครับแล้วเมื่อเรามาดูตรงนี้ใกล้ๆนะครับ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับปุ่มที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยเมื่อกี้ Wildtrak จะมีอันนี้หายไป2ปุ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะโอเคหายไป2ปุ่มก็คือปุ่มที่เป็นปุ่มปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ปุ่มที่เป็นการจอดรถเองจะไม่มีแต่ diff lock โหมดลงเขาอะไรเนี้ยมีให้เหมือนกันหมดนะครับโหมดลงเขาอะไรมีเหมือนกันแล้วก็การเข้าเกียร์แบบ 2H 4H 4L ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะว่า 70,000 บาทหายไปมันคุ้มค่ากับที่ลูกค้าอยากได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมแม็กก็ขอจบการรีวิว Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วก็ FX4 Max นะครับไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ให้ลูกค้าตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าเงิน 70,000 กว่าบาทที่มันหายไปหรือเพิ่มขึ้นมันคุ้มกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อรถยนต์ Ford นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับในเบอร์โทรด้านล่างนี้หรือช่อง YouTube ก็มีเบอร์บอกอยู่แล้วนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ